สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ครับผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำเพื่อนๆครับ นั่นคือ Doogee S97 Pro
555INFINITY
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ อันดับแรกเราไปดูวิดีโอเปิดตัวอันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของเขากันก่อนเลยครับ ไปนี่ครับเลเซอร์ยิงผ่านโทรศัพท์มาครับโอ้ยดูเล่นดีไซน์ครับ นี่โทรศัพท์ที่ผมมาแนะนำวันนี้ครับ มีเป็นเลเซอร์วัดระยะทางอย่างเฟี้ยวเลยครับ ดูดิครับป๊าบวัดแบบธรรมดาทั่วไปครับ เรามาดูครับปิ้งเห็นไหมมันสามารถวัดระยะทางได้ครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับ มันวัดได้หลาย ๆ อย่างเลยนอกจากระยะทางนะ มันจะมีทั้งหมด 8 หมวดหมู่นะครับ ดูไล่ไปเรื่อย ๆ เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ไปเร็ว ๆ เลยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันครับ เรามาดูสเปคของเขากันก่อนดีกว่านะครับ นี่รอบๆตัวของเขานะครับ หน้าจอ 6.39 นิ้ว Corning Gorilla Glass Dot Display นะครับ นี่ก็แบบภาพคมชัดแจ๋วแหววเลยครับ แน่นอนครับ กันน้ำอยู่แล้วครับ เป็น Rugged Phone ขนาดนี้ครับ การชาร์จเป็นแบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับ และแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มามากถึง 8,500 มิลลิแอมป์ครับ CPU เป็น Helio G95 Octa Core นะครับ RAM 8 ROM 128 ครับ กล้องหลักเป็น AI Quad Camera ของ Samsung เลยนะจ๊ะกล้อง 4 ตัวไปเน้นๆครับ แน่นอนครับ กันกระแทกอย่างรุนแรงครับ ตกพื้นพื้นแตกนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับ ก็คือเจ้า Doogee S97 Pro ครับ วิว วุฟนี่ครับ โทรศัพท์ตัวแรกในโลกที่มีระบบวัดระยะทางด้วยเลเซอร์นะครับ Doogee เย้ What นี่โทรศัพท์หรือเครื่องมือช่างครับ คือเหมือนว่ามันก้าวข้ามความเป็นโทรศัพท์มือถือไปแล้วครับ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนธรรมดาทั่วไปก็แน่นอนครับรับเข้าโทรออกส่งข้อความถ่ายรูปใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช้เหมือนเป็นงานช่างได้เลยครับ สามารถแบบวัดระยะทางด้วยเลเซอร์ครับ เขาบอกว่านี่คือเครื่องแรกในโลกนะครับที่มีฟังก์ชันนี้ครับโอ้โห บอกเลยว่าใครซื้อตัวนี้ไปนี่โชคดีมากๆครับ ที่สำคัญครับ ราคาไม่แพงด้วยครับดูครับ ไม่ถึง 10,000 บาทครับ เอาจริงดิ หน่วยความจำ 128 แรม8กิกกล้องหลักเป็น 4 ตัว 48 ล้านพิกเซลเนี่ยนะครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล กันน้ำกันกระแทกและมีฟังก์ชันพิเศษครับ เป็นเลเซอร์วัดระยะทาง ราคาไม่ถึงหมื่นเฮ้ยบ้าน่ะบอกเลยนะครับว่าสเปคขนาดนี้ถ้าเป็นในบ้านเรานะครับ มีเหยียบ 20,000 ครับ บอกเลยเหยียบ 20,000 จริงๆครับ เฮ้ย ราคาไม่ถึงหมื่นราคาดีมากครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูด้วยตัวเองได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับ แต่ยังครับวันนี้ยังไม่หมดเท่านั้นครับ ปกติผมก็จะมาแนะนำแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนานาเพื่อนๆก็ขับดูแล้วก็เอ่ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้พิเศษครับ เพราะว่าผมมีตัวจริงอยู่ตรงนี้ครับ ผมได้รับโทรศัพท์ S97 Pro ตัวเป็นๆตัวจริงๆมาตอนนี้อยู่ในมือผมนี่เลยครับนั่นแปลว่าวันนี้เพื่อนๆไม่ได้จะได้เห็นข้อมูลอย่างเดียวครับจะได้เห็นตัวจริงๆของมันได้ทดลองใช้งานจริงๆให้ดูเลยนะครับสุดยอดละ ถ้างั้นอย่ารอช้าเลยนะครับเรามาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงและผมตื่นเต้นตรงฟังก์ชันวัดด้วยเลเซอร์เนี่ยนะครับเรามาทดลองใช้งานกันเล่นๆดีกว่านะครับมาเรามาลองแกะดูกันเลยดีกว่าครับตื่นเต้น Doogee S97 Pro อ่ะมาครับตรงนี้ครับเขาก็มาในกล่องสีดำเรียบหรูดูแพงนะครับสำหรับกล่องนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับมาเรามาแกะดูเลยแล้วกันนะครับ มาพร้อมไหมครับเรามาดูกันครับสัมผัสแรกของ Doogee S97 Pro ครับหน้าตามันจะเป็นยังไงครับมา1 2 3 ว้าวแพ็กเกจมาทำใช้ได้เลยนะครับไม่เหมือนอันอื่นด้วยนะครับนี่คืออะไรครับเฮ้ยมีสำหรับทำอะไรเนี่ยเอ้ยไม่เคยเจอมาก่อนครับตัวนี้ มาดูโอ้โหทำไมหัวสายชาร์จถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ครับใหญ่มากเลยแล้วดูตรงหัวเป็นแบบ USB Type C แค่นี้เอง นี่ครับก็เป็นตัวสายชาร์จโอ้โหสายชาร์จแข็งแรงมากตัวหนาเลยนะแล้วก็มีสายห้อยโทรศัพท์นะครับเป็นแบบแข็งแรงนะครับอันนี้มันเป็นแบบโทรศัพท์แบบ rugged phone เป็นสายถึกเถื่อนหน่อยนะครับอ่ะมาดูกันครับตัวโทรศัพท์ของเรา แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้พร้อมเลยโอ้นี่มีฟิล์มมาให้ด้วยครับสามารถติดได้เลยโอ้ซื้อโทรศัพท์ตัวนี้แถมฟิล์มครับส่วนนี้ก็ใบรับประกันนะครับ นี่โอ้มีของแตงกุ้ง thank you อะไรนี่อ๋อคู่มือการใช้โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็มีคู่มือแล้วก็มีอะไรเนี่ยอุปกรณ์แบบทำความสะอาดหน้าจอเลยครับโอ้โหให้มาพร้อมครบเซตเลยนะครับผมเพิ่งเคยซื้อโทรศัพท์แล้วมีอุปกรณ์อะไรมาให้เยอะแยะขนาดนี้นะครับอ่ะมาแต่พวกนี้มันเป็นพวกตัวเสริมครับมาดูที่โทรศัพท์ของเราดีกว่านะครับมาเรามาดูหน้าตากันเลยครับ ฟึบ ปึ๊บ โอ้โห เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ามันเต็มไม้เต็มมือมากเลยครับเห็นไหมเต็มแบบเต็มเอียดเลย เดี๋ยวเปรียบเทียบไปดูนะครับอันนี้อะที่ผมใช้อยู่ธรรมดาปกติครับดูครับก็จะเล็กกว่าแล้วดูความข้าง ครับความหนาความบางแบบคนละเรื่องเลยครับก็คือนึกออกไหมครับว่ามันคือ rugged phone ครับมันก็จะแบบแข็งแกร่งหน่อยนะครับการที่มันหนาและข้างๆวัสดุเป็นอย่างเงี้ยคือหล่นไม่แตกครับอย่างที่ดูไปดูให้ดูเมื่อกี้หล่นพื้นไปพื้นแตกครับโทรศัพท์ไม่เป็นไรครับมาประมาณนั้นนะครับมาเรามาดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะด้านหน้านี้เขาปิดฟิล์มไว้อยู่นะครับมาดูนี่โอ้โห ว้าว ดูตรงตัวกล้องเลยครับเฮ้ยกล้องดูแพงมากอ่ะแล้วมันเป็นกล้อง samsung ไงกล้อง samsung แล้วแบบ48ล้านครับถ่ายกันแบบโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะมีทั้งมุมปกติมุมวายเลนส์ macro ได้หมดเลยครับถ่ายได้หมดทุกแบบเลยนะครับสวยนะสวยเรียบหรูดูแพงมากนะครับนี่นะมาเดี๋ยวเรามาแกะดูหน้าจอมันดีกว่านะครับความเฟี้ยวนะป๊าบ ดูสิครับโอ้ แล้วก็นี่ตรงนี้ใช่ไหม ที่เขาบอกครับระบบวัดด้วยเลเซอร์ครับ AI Laser ตัวนี้ครับ อันนี้แหละคือตัวที่น่าสนใจเรามาลองใช้กันดูนะครับ อันดับแรกนี้เราเปิดเครื่องดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ มานะครับทำงานแล้วครับ Doogee ครับอ๋อลืมบอกไปครับ ตัวนี้เป็น Android 11 ครับ ก็แปลว่ารุ่นปัจจุบันเลยสามารถใช้กับได้ทุกแอปที่มันมีให้ใช้เลยนะครับ Android 11 ครับ หายห่วงครับเพราะปกติโทรศัพท์พวกนี้จะต้องมีปัญหาระแวงกันว่าแบบมันจะใช้แอปได้ทั้งหมดไหมอะไรยังไงครับ อันนี้เป็น Android 11 ไร้ปัญหานะครับ อันดับแรกนี้ผมขอตั้งค่าลองไปใช้ก่อนละกันนะครับดูเป็นภาษาไทยก่อนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ
1 hour later.
เรียบร้อยโอเคครับ ตรงนี้ก็คือเปิดใช้งานได้แล้วนะครับโอ้โหหน้าจอก็ทำแบบดูโหดดุดันมากเลยนะครับ ก็อย่างนี้โทรศัพท์ธรรมดาก็เป็นทั่วไปนะครับ ผมไม่สามารถแบบว่าเฮ้ยใส่ให้ดูเนี่ยอันนี้มันไหลลื่นอะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้โทรศัพท์ทั่วไปก็ไหลลื่นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ผมมาทดสอบให้ดู2ส่วนหลักๆแล้วกันนะครับ ก็คือ 1 เรื่องกล้องครับ ทุกวันนี้เรื่องกล้องสำคัญมากๆใช่ไหมครับเราดูกันครับว่าตัวนี้กล้องเฟี้ยวขนาดไหนครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้เจ้าตัววัดด้วยเลเซอร์ AI ตัวนี้นะครับมาทดลองกันดูว่ามันใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนสิมันต้องเข้าตรงไหนอะไรยังไงนี่ไม่เคยใช้มันก็อ๋อนี่ครับนี่ตัวนี้ครับ RangeFinder นะครับมาเรามาลองใช้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นผมปุ๊บ เนี่ย นี่ครับพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะสามารถเลือกหน่วยได้นะครับนี่เห็นไหมก็เป็นความยาวธรรมดาเป็นพื้นที่เป็นแบบเป็นปริมาตรเป็นแบบ volume นะครับหรือว่าเป็นแบบสามเหลี่ยมครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มันเป็นสามเหลี่ยมเป็นแบบลาดชันข้างๆบันไดอย่างที่เมื่อกี้เขาทำให้ดูประมาณนั้นนะครับอันนี้เราลองแบบวัดพื้นที่ธรรมดาก่อนนะก็เดี๋ยวผมจะทดลองดูกับไม้บรรทัดเลยแล้วกันจะได้รู้ว่ามันแม่นจริง ๆ หรือเปล่านะครับมาเรามาลองวัดดูครับว่ากดปุ่มสีแดงตัวนี้ครับเดี๋ยวผมบอกวิธีใช้ให้ดูก่อนนะครับนี่เมื่อเรากดปุ่มสีแดงนี้ครับ turn on infrared ครับปุ๊บมันมีแสงแดงๆขึ้นเห็นไหมนี่เลเซอร์แดงๆนะครับ พอได้เลเซอร์แดงๆจิ้มไปที่เราต้องการแล้วนะครับให้เรากดอีกทีหนึ่งเนี่ยเหมือนตอนนี้ผมมาส่องไปไหนไม่รู้ส่องขึ้นเพดานนะครับมันจะ measuring distance ปุ๊บมันก็จะดูครับปุ๊บ2 เมตรเนี่ยคือผมส่องขึ้นไปสูงไงขึ้นไปบนเพดานก็2 เมตรอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาลองดูกับตรงนี้บ้างนะครับให้มันตรงพอดีนะหัวตรง30 เซนตรงนี้ครับมาเรามาดูกันว่าวัดได้เท่าไหร่นะครับนี่มันส่องไว้เห็นไหมครับลองดูกันปุ๊บ 3.25 เมตรครับ นี่ครับ 3.25 เมตรครับดูบริเวณที่หัวนะ ผมว่าผมก็วางที่หัวใกล้ๆ30เลยนะครับแสดงว่ามันแบบผิดไปนิดเดียวคือ 3.25 เมตรก็ประมาณ 3.2 เซนนั่นแหละก็แสดงว่ามันผิดพลาดไปนิดหน่อยประมาณ2เซนนะซึ่งผมถือว่าโอเคนะไม่ได้มากเลยนะครับแบบวัดผิดพลาดนิดหน่อย 2-3 เซนนะแล้วถ้าเป็นโหมดอื่นนะครับถ้าเป็นโหมด area อย่างเงี้ยอ๋อถ้าเป็นโหมด area นี้ต้องวัดทีละด้านครับเอาใหม่ครับอันแรกโหมดความยาวก็คือวัดทีเดียวเลยนะครับนี่ตรงนี้เขามีบอกอยู่ครับวัดทีเดียวระยะห่างเท่าไหร่กี่เมตรครับปุ๊บถ้าเป็นโหมด area นี่ปุ๊บเอาละมันต้องวัดแบบกว้างคูณยาวพูดง่ายๆนะครับพอ volume ปุ๊บก็ต้องเป็น3ครับกว้างยาวสูงครับเพื่อให้ได้ปริมาตรของมันนะครับและอันสุดท้ายครับก็เป็นสามเหลี่ยมมาพูดง่ายๆก็วัดแนวตรงก่อนแล้วแนวเฉียงครับก็จะวัดปริมาตรมาให้นะครับอันนี้เหมือนแบบงานช่างจริงๆเลยนะในชีวิตประจำวันเราอาจจะพอมีได้ใช้บ้างนะครับแต่ถ้าไม่ได้ทำงานสายที่ต้องวัดอะไรบ่อยๆอย่างนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับฟังก์ชันตรงนี้เนาะทีนี้เรามาดูเรื่องกล้องกันดีกว่าครับกล้องเขาบอกว่าโหดมากครับ48ล้านพิกเซลนะเรามาลองดูกันว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ มาถึงนี้เรามาดูที่กล้องถ่ายรูปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับก็เป็นโหมดถ่ายรูปธรรมดานะครับเลื่อนมาทางซ้ายเป็นโหมดวิดีโอครับแล้วก็มีถ่ายกลางคืนได้ด้วยครับโหมดถ่ายกลางคืนครับต่อไปเป็น portrait ครับถ่ายคนถัดไปอีกก็จะเป็นให้ความละเอียดภาพสูงครับโอ้ถ้าใครอยากได้ละเอียดเยอะๆนะครับเข้ามาที่โหมดนี้ให้ละเอียดภาพสูงนะครับต่อไปครับเป็นโหมดมืออาชีพครับตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยครับ white balance ISO speed shutter รูรับแสงปรับเองได้หมดทุกอย่างนะครับเหมือนมืออาชีพเหมือนกล้องแหละเหมือนกล้องตัวใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ต้องแบบโปรนิดนึงถึงจะใช้นะครับต่อไปตรงนี้ครับเพิ่มเติมหูทำได้หลายอย่างเลยครับถ้าเป็นภาพ GIF ก็ได้พาโนรามาก็ได้ถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวช้าหรือ slow motion นั่นเองครับใช้ภาษาไทยแล้วงงครับถ่ายภาพ slow motion ครับหรือว่าถ่าย stop motion ก็ได้นะครับแล้วก็มีสแกนครับแล้วสแกนพวก QR code ครับสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โหมด macro ครับสุดยอดอ่ะเดี๋ยวผมลองถ่ายตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่งดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะทดลองใช้หลายๆโหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้อ่ะผมทดลองถ่ายตุ๊กตาตัวนี้ให้ดูนะครับ รูปที่ออกมาโอ้โห เฮ้ยสุดยอดครับถ่ายสวยมากแล้วแบบหลังเบลอมากอะครับนี่สวยมากครับเฮ้ยโอ้ แล้วคือมีรายละเอียดของการถ่ายรูปบอกไว้เลยครับวันที่เท่าไหร่กี่โมงกล้อง S97 Pro อะไรเงี้ยโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นถ่ายแบบภาพมนุษย์นะให้เขาคิดว่านี่คือคนอะไรเงี้ย ปึ๊บ อ่ะดูรูปครับเห็นไหมโอ้โห ยิ่งแบบชัดขึ้นไปใหญ่ก็ชัดอยู่นะครับก็พูดเน้นหลังเบลอแหละพูดง่ายๆนะครับต่อไปลองให้แบบภาพความละเอียดสูงนะครับดูว่าเป็นยังไงนะดูครับภาพความละเอียดสูงตรงนี้ต้องดูผ่านหน้าจอนี่แหละครับถ้าดูภาพเต็มมันจะไม่ชัดอ่ะนี่ครับภาพละเอียดสูงครับหมายความว่าถ้าเกิดผมซูมเข้าไปนะจะต้องเห็นรายละเอียดแบบชัดแจ๋วแหววแน่เลยครับดูนะครับ เข้าไปนี่ยังชัดอยู่เห็นไหม โอ้โห ดูครับชัดมากเห็นไหมความละเอียดสูงเฮ้ยโอ้สุดครับสุดที่ลองหมดเป็นภาพกิฟต์ดูนะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับ จึ๊ก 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 จึ๊กจริงๆภาพกิฟต์แบบเหมาะกับคนมากกว่าแต่นี่ผมลองเล่นให้ดูนะครับภาพก็ขยับไปตามกล้องเราครับซึ่งถ้าเกิดได้เป็นคนน่ะสนุกนะเป็นคนก็ทำท่าไปจึ๊ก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 ถามก็จะวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆวนอย่างเงี้ย เฟียวเฟียวเฟียวลองโหมด macro ดูดีกว่านะครับถ้าเป็นโหมด macro นะคือมันต้องถ่ายใกล้มากครับถ้า macro เนี่ย นี่นะครับถ่าย macro มันจะเข้ามาใกล้มากครับถ้าเป็นโทรศัพท์กล้องธรรมดาถ่ายใกล้ขนาดนี้โฟกัสไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูนะครับถ้าเป็นโหมดธรรมดาครับเราเข้าไปใกล้อย่างนี้ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่มันโฟกัสไม่ได้ครับแต่ถ้าเราใช้โหมด macro ครับโฟกัสได้อ๋อ เฟี้ยวครับใช้ได้ครับดีครับหูกล้องคุณภาพดีมากเลยนะครับทีนี้มาดูกล้องหน้าบ้างดีกว่านะครับนี่ แฮ่ นี่ครับแอะอี เดี๋ยวขึ้นดูไปดูครับกล้องหน้าถือว่าให้ความสว่างมากนะครับขนาดผมอยู่หลังแสงเนี่ยคือแสงส่องไปออกไปข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่ที่ตัวผมนะครับยังไม่ชัดแจ๋วแหววเลยนะเอาใหม่รูปเอารูปนี้แบบชัดๆหน่อยดีกว่าครับเอาแสงไว้นี่ครับดูครับภาพจากกล้องหน้าครับบอกเลยนะครับว่ามันชัดมากเกินไปชัดมากขนาดไหนรู้ครับนี่ดูที่หัวผมเป็นสิวเยอะหน่อยดูดิครับ ชัดเห็นสิวของจริงครับโอ้โหบ้าจริงบ้าจริงมันชัดไปไหมอย่างนี้ อ่ะนี่นะครับเรื่องกล้องนะครับประมาณนี้อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆมองดีๆครับเห็นไหมเห็นไหมครับจริงๆเขาติดฟิล์มมาให้แล้วแหละครับ นั่นแปลว่าฟิล์มที่เขาให้มาเพิ่มอ่ะเป็นแค่สำรองเฉยๆนะครับตรงนี้มันมีฟิล์มให้อยู่แล้วสบายนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ตัวกล้องเราเห็นไหมครับกล้องเป็นกล้องแบบฝังครับก็คือจะได้ดูหน้าจอเต็ม นี่เต็มทั้งหน้าจอเลยสุดยอดเยี่ยมนี่นะครับ Doogee S97 Pro ครับแจ่มมากยังไม่หมดแค่นั้นนะครับตรงนี้ครับมีคำว่ากล่องเครื่องมือครับแล้วกดเข้าไปดูครับนี่ก็จะมีเครื่องมือต่างๆนานาเยอะแยะเลยครับซึ่งตรงนี้ครับเหมาะกับแบบงานช่างจริงๆนะคนที่ทำงานเชิงวิศวะประมาณนั้นเลยนะครับดูดิมีเข็มทิศเครื่องวัดระนาบไฟฉายรูปภาพเครื่องวัดระดับแว่นขยายกิ่งเตือนลูกดิ่งไม้วัดมุมเครื่องวัดความอะไรไม่รู้มาเห็นครับเครื่องมือนับก้าวก็มีครับนี่เครื่องวัดความอะไร เครื่องวัดเสียงรบกวนโอ้ เจ๋ง เนี่ยครับเวลาผมพูดไปฮัลโหล เห็นไหม มันระดับเสียงได้ครับยูฮู เห็นไหมถ้าผมอยู่เฉยๆเงียบๆนะอ่ะฟัง มันก็จะบอกพอมีเสียงข้างนอกนิดหน่อยเขาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้นี่มันโทรศัพท์หรือเครื่องมือกันแน่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยแต่ก็นั่นแหละครับใครที่ทำงานประมาณด้านพวกเนี้ยต้องวัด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 พวกเนี้ยได้หมดเลยครับสุดยอดแล้วก็ตรงนี้ครับที่ผมบอกว่าเป็น rugged phone นะครับเคยมีคนข้อความหาผมครับว่าพี่ครับ ผมเอาไปลงน้ำแล้วน้ำมันเข้าตรงข้างล่างที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยทำยังไงครับนั่นแหละครับคือต้องบอกว่าตรงนี้ต้องปิดให้ดีครับนี่ครับนี่ไอ้ตรงสายเสียบ USB Type C ตรงเนี้ยเขาทำระบบปิดไว้นะครับมันจะเข้ากรณีที่เราปิดไม่แน่นครับนะถ้าเราปิดแน่นให้ดีนะครับเวลาใส่เข้าไปเนี่ยบางคนแบบรีบๆไงแบบปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย มันปิดไม่แน่นพอนะครับต้องกดปิดกึ๊บให้มันแน่นเลยครับมันเป็นระบบสุญญากาศครับถ้าปิดแน่นอย่างนี้ครับยังไงน้ำฝุ่นไม่เข้าแน่นอนครับตรงนี้ถ้าเกิดใช้ใต้น้ำมาต้องระวังนิดนึงนะครับก่อนจะลงน้ำปุ๊บเราเช็คตรงนี้ให้ดีก่อนว่าปิดดียังถ้าปิดดีแล้วเราก็ลงไปได้เลยครับไปถ่ายใต้น้ำได้เลยอย่างนี้นะครับมันกันน้ำกันฝุ่นนะมีตรงนี้ที่อยากจะเตือนไว้นิดนึงเท่านั้นนะครับโอเคเป็นไงล่ะครับได้เห็นเต็มๆแล้วเฟี้ยวไหมครับ Doogee S97 Pro ครับบอกเลยว่าเฟี้ยวมากชอบมากครับอ๋ออีกฟังก์ชันหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับก็คือสแกนลายนิ้วมือด้วยด้านข้างนี้นะครับใครที่ชอบความปลอดภัยสูงๆครับสบายครับแตะปุ๊บเปิดเครื่องปั๊บเลยโอ้ และอย่าลืมนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกไปที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ราคาไม่ถึง 10,000 บาทครับราคาดีมากๆเลยนะครับมีหลายสีให้เลือกด้วยนะถ้าสนใจเพิ่มเติมลิงก์ใต้วิดีโอนะครับสั่งตรงจาก aliexpress ได้เลยครับสมัยนี้การสั่งของจากต่างประเทศง่ายๆแล้วนะครับเหมือนสั่งในประเทศเลยครับสั่งไปปุ๊บเขามาส่งถึงหน้าบ้านเลยครับน่าเสียดายมากๆนะครับที่แบรนด์นี้ไม่มีคนเอาเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับผมว่าจริงๆมันเหมาะนะคืออันดับแรกเลยอ่ะมันอึดถึกทนมากๆครับซื้อเครื่องเดียวใช้ไปเลยครับใช้จนกว่าเราเบื่อนะครับเพราะว่ามันไม่พังไงหล่นก็ไม่แตกถ้าหล่นใส่พื้นบ้านนี่เผลอๆกระเบื้องแตกเลยนะครับ กันน้ำด้วยกันฝุ่นด้วยแบบมันใช้ได้นานนะครับมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยนะบางคนแบบทำงานหนักๆทำงานลุยๆเป็นวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวพวกเนี้ยแจ่มมากเลยนะไปใช้ปกติที่เขาใช้กัน Samsung iPhone นะทำหล่นแบบไม่กี่ทีก็หน้าจอแตกแล้วใช่ไหมอ่ะอันนี้นี่หายห่วงเรื่องการหล่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์ตัวใหม่แล้วอยากได้ตัวที่อึดถึกทนผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Doogee S97 Pro นะครับไอ้ตรงส่วนการกระแทกกันน้ำเนี่ยผมคงไม่ต้องทดสอบให้ดูแล้วนะครับตัวเนี้ยเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่การทดสอบด้วยแหละเดี๋ยวมาทดสอบปล่อยลงพื้นปุ๊บบ้านผมเป็นรูทำไงบ้านแตกมาในคลิปที่ดูตอนต้นนะครับแต่ก็ไม่ขนาดนั้นครับหยอกๆนะครับอ่ะถ้าใครสนใจซื้อนะครับลิงก์ใต้วิดีโอเข้าไปจัดไปเลยเนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับยังไงมันมีมาเรื่อยๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับสมาร์ทโฟนเขาค่อยพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อตัวเนี้ยเห็นไหมก็มีเลเซอร์วัดระยะทางที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับเป็นเครื่องแรกในโลกจริงๆนะครับถ้าใครมีอยู่ในมือตอนนี้บอกเลยเฟี้ยวเอาไปไหนไปยืนปุ๊บยิงเลเซอร์ปุ๊บวัดระยะทางโชว์คนงงกันแน่ครับคนแบบยืนเฮ้ยทำอะไรอ่ะโทรศัพท์คืออะไรยังไงอ่ะ <laughs> เครื่องแรกในโลกนะจ้าอย่าลืมโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเครื่องนี้ก็ได้เลยครับใช้ถ่ายรูปก็ดีใช้ทำงานก็ได้อึดถึกทนอีกแต่ผมต้องได้เปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับเครื่องนี้ก็เก่าพอสมควรแล้วนะโอเคนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับว่า Doogee S97 Pro